โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 นะครับอ่ะมาถึงค่ำคืนวันพุธนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 ในรอบลีกเฟสครับอาร์เซนอลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสจากกรีซครับอาร์เซนอลเกมแรกบุกชนะแอตเลติกบิลเบามา 2-0 นะครับสุดสัปดาห์เล่นในเกมลีกบุกชนะนิวคาสเซิลมา 2-1 มิเกลอาร์เตต้าน่าจะยังไม่มีโนนี่มาดูเก้แล้วก็คายฮาแวร์ตซ์นะครับก็ตัวหลักๆที่เหลือก็ดาบิดรายาวิลเลียมซาลิบาครับน่าจะกลับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงร่วมกับกาเบรียลมาเกาเยสนะครับมีทิมเบอร์กับคาลาฟิโอรี่เหมือนเดิมด้านกลางมาตินโอเดกากัปตันทีมนัดกับนิวคาสเซิลเนี่ยลงสำรองครับดูแล้วน่าจะพร้อมสตาร์ตตัวจริงเล่นกับเดแคลนไรซ์แล้วก็มาตินซูบิเมนดี้นะครับแนวรุกบูโยซาก้าวิกตอร์เยอเคเลสส่วนอีกคนนี้แม่เอเซ่มาตินีทอสซาเป็นตัวเลือกเลยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่โอลิมเปียกอสก็ประเดิมนัดแรกรายการนี้ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอปาฟอส 0-0 นะครับล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านเบียดชนะลาเวียเดียกอสมา 3-2 นะครับโคเด้ลุยส์เมนดิลิบาครับกุนซือชาวสเปนจริงๆยังไม่มีโรมันยาเรมชุกกองหน้าที่ยังเจ็บนะครับแต่ตัวที่เหลือโดยเฉพาะแนวรุกเราคุ้นหลายคนนะครับเรมี่กาเบลล่าเกลสันมาตินชิคควินโยดานิเอลโปเดงส์เมดี้ตาเรมี่กองหน้าทีมชาติอิหร่านอย่างเงี้ยครับอายุบเอลคาบีกองหน้าโมร็อกโกนะครับเจอกันล่าสุดยูโรปาลีก 2021 รอบ 16 ทีมครับตอนนั้นโอลิมปิกอสบุกชนะ 1-0 แต่ว่าอาร์เซนอลก็บุกชนะ 3-1 ก่อนเกมอาร์เซนอลเป็นต่อเยอะนะครับดูแล้วเหนือกว่าเยอะครับอาร์เซนอลได้กำลังใจที่ดีจากเกมไล่แซงชนะนิวคาสเซิลในสุดสัปดาห์เมื่อคืนวันอาทิตย์ด้วยนะครับดูแล้วได้โอเดการ์ดกลับมา พร้อมตัวจริงอีกดูแล้วไหลลื่นนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้ให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย